พี่เวียร์ถามถึงวันเกิดที่ไปทำบุญมาเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
แฟนๆร่วมทำบุญกันเยอะเลย
ใช่ฮะ เยอะเลยครับ ก็ดีมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าทอดผ้าป่าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้ร่วมทำบุญกับทั้งแฟนคลับด้วย แล้วก็เอ่อเอ่อมีอีกหลายท่านที่ที่ที่ร่วมทำบุญมาด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ถึงเรียบร้อยครับ
ยอดบริจาคได้เท่าไหร่ยังไม่มีงาน
เจ็ดนะครับผม
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนไม่ผมผมผมจำตัวเลขไม่ได้ครับ ประมาณประมาณเจ็ดแสนกว่าๆครับ
เหมือนเป็นงาน meeting ย่อมๆเลยไหมคะเหมือนงาน
ชาวบ้านไป
meeting ย่อม
ใช่ครับ เหมือนงาน meeting และจริงๆก็คงมีมีจัดเป็น meeting ซึ่งแบบเป็นแบบเหมือนกับแบบทานข้าวกันอีกอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ข่าวว่าชาวบ้านแถวนั้นแห่แห่มาทั้งหมู่บ้านเลย
ดีครับก็มาช่วยกันรับบุญครับ เพราะว่าจริงๆการทำบุญใหญ่ ๆ ก็ต้องทำพร้อมกันหลายๆคนครับ
เหมือนทุกๆปีพี่เวียร์เลือกเป็นการทำบุญยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อจริงๆก็ทำบุญหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็นอกเหนือจากการทำบุญ ก็อาจจะมีเอ่อเรื่องของมีพวกทำทานด้วยอะไรด้วยเนาะมีมีมีโปรเจกต์มีอะไรพวกนี้ครับก็จะพยายามครับก็จะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุด
อ่าเรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลย
ใช่ครับ
เห็นล่าสุดก็จะไปขายกอดใช่ไหมพี่เวีย
อ่าใช่ที่น่านเป็นไงบ้างคะเวีย
ครับนี่ก็ จริงมันก็เป็นรายการใหม่นะครับของทางช่องเจ็ดครับ ก็บอกได้ไหมเนี่ย
บอก
บอกเลยซูเปอร์เวียบอกเลย
ได้ค่ะบอกได้
ได้เลยใช่ไหม
ซูเปอร์เวียบอก
ครับ ก็ชื่อว่ารายการรายการซูเปอร์เวียครับ ก็จะเป็นรายการเอ่อเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ของทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ก็จะเริ่มเทปแรกน่าจะช่วงประมาณสักกรกฎานะครับ ก็จะเป็นเป็นเป็นเทปแรกที่ที่จะออกออกมาให้ท่านได้ชมกันในช่วงวันหยุด
รูปแบบรายการเป็นพิเศษไหมพี่เวีย
รูปแบบรายการเป็นรูปแบบรายการการเดินทางครับ โดยมีผมเป็นเป็นเอ่อผู้ดำเนินรายการก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวดำเนินเรื่องครับ มันเป็นการเล่าเรื่องมันมันไม่เหมือนรายการที่ออกมาพูดพูดพูดเอ้ยเที่ยวนี่กินนี่อะไรเงี้ยจะเป็นรายการการเดินทางซึ่งไปในที่ที่ที่เอ่อมีปัญหาก็เหมือนกับว่าแบบเอ้ยเราเป็นซูเปอร์เวียนะคุณไปช่วย แล้วก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าไปพูดคุยถึงการเปลี่ยนแปลงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจังหวัดต่างๆอาจจะมีคนที่มีความรู้เป็นปราชญ์ในจังหวัดนั้นๆ ก็จะเข้าไปพูดคุยกับเขาในเรื่องที่
หวังให้พี่ได้ละ
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็อะไรประมาณนี้ครับ
ๆทำไมพี่เวียถึงเปลี่ยนแนวมาทำแบบนี้คะทำไมพี่เวียถึงเปลี่ยนแนวมาทำแบบแนวเดินทางสารคดี
อ๋อจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนแนวครับมันเป็นรายการที่เราก็ไม่เราไม่เคยทำนะครับเราก็แบบเอ่อก็จะเป็นนักแสดงซะส่วนใหญ่
ได้ไหมฮะ
ใช่ครับขี่ก็ก็จะมีด้วยครับก็ ก็การเดินทางก็จะใช้เป็นเอ่อมอเตอร์ไซค์
ก็คือตรงกับไลฟ์สไตล์เรา
ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆก็คือมัน มันก็คือไลฟ์สไตล์เราแหละ ที่แบบเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยแต่ว่า ก็อยากให้การไปก็เกิดประโยชน์อะไรเงี้ยครับ
อาเวียเชิญบอกคนที่น่านหน่อยว่าเดี๋ยวจะไปเจอกับเราวันพรุ่งนี้
ครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดน่านเพื่อที่จะไปขายก่อนเพราะว่าเราจะเอา เงินที่ได้มาจากการขายก่อนเนี่ยไปร่วมในการบวชป่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ ที่ที่นั่นแหละฮะ ก็ยังไงก็ใครที่อยู่ว่างนะหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็มาได้ครับ
ไปที่อำเภอไหนอะพี่เวียงไงเนี่ย
อยู่อำเภอเมืองเลยครับใช่ครับก็มากันเยอะๆครับช่วยกัน
พี่เวียย้อนไปตรงวันเกิดนิดนึงค่ะ
ครับ
เพื่อนๆในกองถ่ายก็ happy birthday อะไรกัน แล้วก็มันมีภาพเป็นพี่มิก
ครับ
พี่หอมแก้ม
แค่นี้ก็เป็นประเด็นแหละครับ ตลกจัง
แฟนๆก็แบบว่า เออ ขำๆ
อยากแทนพี่มิกอยากสิงพี่มิกนี่เหรอครับ
ค่ะ
หรือว่าอยากสิงพี่เวีย
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงครับพี่เวียแบบเขามาเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างวันนั้น
จริงๆมันไม่มีอะไรน่าสนใจครับมันก็ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นปกติในกองถ่ายแล้วชอบเล่นกันนะครับนะครับก็เป็นเป็นแบบเหมือนกับว่าวันนั้นเป็นวันที่ไม่มีผู้หญิงเลย เป็นวันที่มีเฉพาะผู้ชายถ่ายกันเป็นฉากบู๊ เราก็เอ๊ะวันนี้มันวันมันมันต้องมีใครมา birthday เราแน่ๆเลยเพราะว่ามันเพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นานเราเราเพิ่งกลับมาจาก มาจากที่ไปหาแม่ใช่ไหมครับ ต้องมีต้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่วันนี้ไม่มีผู้หญิงเลยเอ๊ะใครจะถือเค้กมาให้เราเรานึกในใจไงเพราะเราแบบโดนเซอร์ไพรส์บ่อยอ้าวว่าแล้วเชีย <laughs> จะเป็นสองหนุ่มเดินมาแบบหน้าจิ้มลิ้มมาเลยครับอ่า birthday kiss หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แกล้งกันน่ารักดี
ยังไงคะเวลาโดนหอมไปอย่างเงี้ย
ผมโดนผู้ชายหอมบ่อยมากครับ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ โดนตลอดเลยฮะ
กลัวเขาจะแซวว่าแบบอุ้ยเป็นคนนู้นพี่มิกเป็นเกย์หรืออะไร
คือเรื่องคือถ้างั้นพ่อผมก็เป็นเกย์สิครับ เพราะพ่อผมก็หอมผมบ่อยมากเลย
แต่แฟนๆก็จิ้นกันเยอะนะพี่เวีย
หืม
แฟนๆก็จิ้นกันเยอะ
อะไรอย่างเงี้ย
อะอะไรนะฮะ
จับจิ้น
จิ้น กัน
เออ
ใช่ครับ ดูละครเป็นละครบูครับ อย่าอย่าไปมองดูให้มันเป็นละครแบบออกแนวแบบ อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย แต่จริงๆตอนจบก็ไม่แน่นะครับอาจจะได้กันเองฮะ
ถ้าถ้ามีงานประมาณนี้พี่พี่ยินดีรับไหมคะแบบงานแบบชายรักชายสาววายอะไรอย่างเงี้ย
สาววาย
เอาเอาใจสาววายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบชอบผู้ชายกับผู้ชาย
สาววายคือผู้หญิงที่ชอบชายรักชายครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันแปลกหมดเนาะ โลก โลกเออเออจริง
เขาจิ้นกันเยอะอะไรเงี้ยถ้ามีงานแบบนี้ติดต่อมาพี่ยินดี
ไม่ละครับคืออย่า อย่าให้ผมเป็นทาสนั้นเลยครับ ขอให้ผมได้อยู่ของผมแบบสบายๆนะครับ
เออแล้วก็มีกระแสหนึ่งอย่างพี่เวียไปทำบุญวันเกิดวันนั้นน้องเบลล่าก็ไปอีกวันหนึ่งน้องเบลล่าก็ทำบุญเหมือนกันหลายคนเขาก็เลยชื่นชมเหมือนเป็นคู่รักนักบุญเงี้ย
ก็จริงๆผมว่าผมเชื่อว่าทุกๆคนนะฮะไม่ได้เฉพาะผมหรือว่าน้องอะไรเงี้ยทุกคนก็ถ้ามีเวลาก็ทำบุญกันอยู่แล้วนะครับทุกๆคนเลยจริงๆครับ
ได้เห็นกระแสที่หลายๆคนเขาฟินกันไหมคะ
เออผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ตามครับต้องขอโทษบางทีแบบลงรูปไปก็มาอ่านท้ายๆแล้วอะไรเงี้ย
เออหลายคนก็เชียร์อยากจะให้เห็นทำบุญร่วมกันบ้างอะไรเงี้ยเป็นทริปทริปเดียวกัน็
ก ถ้ามีเวลาว่างตรงกันแต่ส่วนส่วนมากยากมากครับแต่ว่าถ้าฝากฝากตังค์ร่วมทำบุญก็ก็มีบ้างครับ
แต่วันนั้นมีโอกาสได้ชวนเบลล่าไหมคะวันที่พี่เวียทำบุญ ได้ชวนเบลล่าไหม
ผมชวนทุกคนนะฮะชวนชวนทุกคนชวนเพื่อนชวนอะไรแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ว่างกันเนาะเราก็เข้าใจว่าบางคนก็แบบ ต้องบอกล่วงหน้านิดนึงอะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็มีบางคนที่มาได้บ้างครับ
แล้วตอนเบลเบลล่าทำบุญนะครับได้ชวนพี่เวียหรือเปล่า
ตอนที่เบลล่าทำเนี่ยค่ะได้มาชวนพี่เวียหรือ
ชวนครับแต่ผมก็ไม่ว่างครับ
ได้ฝากทำบุญไหมพี่
เสียดาย ฝากครับฝากตังไปครับ
เบลล่าก็มาร่วมบุญกับพี่เวียเนาะ
ครับผม
อย่างตอนนี้ก็ยังคุยกันปกติเหมือนเดิมเนาะพี่เนาะ
ปกติครับผม
สนิทกันเหมือนเดิม
ปกติครับ
พี่เวียครับตอนนี้เรื่องสัญญากับยังอยู่กับพี่เออยู่ไหม
เอ่อต้องบอกตั้งแต่แรกที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็คือผมไม่มีสัญญาครับผมเป็นสัญญาใจครับ สัญญาใจก็ยังมีอยู่ อย่างนี้ ก็คือยาวๆครับจนกว่าจะตายจากกันนะเพราะว่าเราไม่ได้มีสัญญาเป็นกระดาษเพราะเนี่ย เราแล้วเราก็ไม่ได้แบบมีอะไรผูกมัดกันด้วยซ้ำนะครับการอยู่ด้วยกันมันเป็นการอยู่กับครอบครัวมากกว่าคือ ให้คำปรึกษา โทรหากันนู่นนี่นั่นมากกว่าแบบ มันไม่เหมือนกับว่าแบบเฮ้ยมันเป็นผู้จัดการแล้วมาหักตังค์ไม่ใช่อย่างนั้นครับเราก็จะดูแลกันแบบว่า เหมือนก็เหมือนคุณแม่ฝากให้พี่ชายดูแลน้องชายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ตอนนี้กี่ปีแล้วครับพี่เวียที่อยู่ด้วยกันมา
ก็ตั้งแต่เข้าวงการอ่ะก็สิบเอ็ดอ่ะ ใช่ไหม
แล้วอย่างนี้เรื่องผลประโยชน์ดูแลกันยังไงครับพี่เวีย
โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ ชิลมากครับก็พอหางานมาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนดูแลแบบ เป็นค่าน้ำชงน้ำชาเราไม่ได้แบบเฮ้ยต้องมาหักแบบ เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เราไม่ได้กะว่าจะมารวยเพราะเรื่องนี้อยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ใครดูแลพี่เวียอยู่
ก็จะเป็นพี่โชซึ่งพี่โชก็คือคุณเอนั่นแหละ ก็สมัยก็อยู่ด้วยกันก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้จัดการแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูแลกันไป
คืออย่างนี้ถ้าเกิดขออนุญาตนิดนึงถ้าพี่โชว์มาดูก็คือแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งพี่โชว์ด้วยแล้วก็พี่
อันนี้เป็นความลับนะครับความลับ เดี๋ยวคนอื่นจะทำตามครับมันเป็นสูตรใครสูตรมันบางคนก็บางคนก็จะแบ่งจากดาราเองเลยบางคนได้รับเป็นเงินเดือนบางคนได้แบ่งสามสี่ทางอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าทางใครทางมันว่าแบบชอบแนวไหนอะไรเงี้ยผมก็จะมีแนวของผมบางคน ผู้จัดการ มีเด็กสิบคนสิบคนก็จะแบบ สิบแบบไม่เหมือนกันในการ ผลตอบรับหรือว่าการแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้
ในกระทู้ค่อนข้างเขียนแรงว่าแบบตีจากลาพี่เอเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาก็พยายามสร้างกระแสมากกว่าครับ ซึ่งจริงๆไม่ไม่ต้องสร้างก็ได้ครับ <laughs> พวกเราทุกคนก็มีความสุขกันอยู่แล้วอะไร ไม่ได้มีอะไรขัดแย้ง
โอเค